โรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบมาโรงเรียนชอบมาโรงเรียน สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนครับผมมาพบปะกันคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมกับทีมงานอีสานส้มแข่วมื้อนี้เรามีเมนูตำสะไบนางมา ให้ได้รับชมกันครับผม เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับผมไปเลยครับมาเลยครับ เอามาตำกันเลยครับพี่น้องบัน กระเทียมหมูเสียไปใส่ละกีบนึง ตำครับ ตำเลยพี่น้องเลย ปลาครับ เน่า มามี เล็กหน่อยครับ เกือบหนึ่ง มักแซ่บก็ใส่หลาย น้ำปลาแดก หอมห่วยห่วย ยังมาแลกก็บ่เอา มีดนะครับให้มีดจักบาทเนี่ยสนับสนุนมีดเนี่ย เอาโอเคเลยครับ บาทหนึ่ง นี่นาว นาวครับนาว หอมขนาดเลยพี่น้องเลย ใส่นี่ลงครับปัน ใส่นั่งลง ตามด้วย ผักกันจองครับ จอง โอ้อายเริ่มมันนั้นนะ หมากผลไม้เข้ามาเนี่ย จอง กล้อง หอมครับ พี่มานำเนี่ย พี่นะพี่ สูตรส้มแข่วครับสูตรอีสานส้มแข่วครับ ใส่เข้าไปครับ ใส่เข้าไปโอ้น้ำแข็งบ้าครับ ใส่ลงไปครับ โอ้หอมขนาดเลยพี่น้องเลย สุดยอดเลยครับ น้ำลายไหลเลย โอ้ ฟังแต่เสียงขวดโคกรถ ชิมพี่น้องมึงนะครับ ชิมครับชิม พอดีครับแล้วก็สิออกมาเป็นหน้าตาอย่างนี้นะพี่น้อง เดี๋ยวเอามา กินกันเลยครับ ขออนุญาตใส่มือด้วยครับ สบายนั่ง นี่บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาครับพี่น้อง เสียงเขียดห้องกิ๊ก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  สุดยอดเลยครับ บรรยากาศดีดีครับ ตำสะไบนางสูตร อีสานส้มแข่ว แซ่บมากครับ มีสะไบนางมีองุ่นมีแอปเปิลแคะครับแอปเปิลหน่อย สุดยอดเลยพี่น้อง อร่อยมากครับ FC หน่อยครับมากกว่าแกง แซ่บมากเลย อร่อยมากเลยพี่น้อง ตำสะไบนางใส่องุ่น อร่อยมากเลยครับ เผ็ดครับพี่น้อง บรรยากาศดีดีครับ มาตรงหน้าครับ เผ็ดพี่น้องเลย เข้ากันดีครับ ตำองุ่น ใส่แอปเปิลใส่สะไบนาง สุดยอดเลยพี่น้อง เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับทีมงานอีสานส้มแข่วก็ตั้งใจเฮ็ดคลิปดีๆออกมาให้พ่อแม่พี่น้องในเมืองได้ชมเพื่อเรานะครับผม พ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากให้ทีมงานอีสานส้มแข่วเฮ็ดเมนูใดก็คอมเมนต์กันได้นะครับ คอมเมนต์กันได้ ใต้ คลิปนะครับผม สำหรับการ เมืองแล้วม่วนแล้วก็อย่าลืมกดแชร์กด Subscribe นะครับผม ให้กับทีมงานอีสานส้มแข่วได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปนะครับผม แชร์กันหลายๆเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ